สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนาย wattana รักคังทอง
และดิฉันนางสาวสิริวิภาโชติรักษ์ค่ะ
เราสองคนนะครับเป็นตัวแทนนักจัดการทางสังคมตำบลไชยมนตรีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนวัตกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และวัฒนธรรมตำบลไชยมนตรี ในหัวข้อเรื่อง
เที่ยวไชยมนตรีมีดีบอกต่อค่ะ
เที่ยวไชยมนตรีมีดีบอกต่อครับตำบลไชยมนตรีของเราเนี่ยครับเป็นหนึ่งใน สิบสาม ตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับและมีด้วยกันทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดศูนย์สองสี่ ตารางกิโลเมตรครับตำบลไชยมนตรีของเราเนี่ยครับมีความอุดมมากในด้านทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำทำให้คนในตำบลครับมีการทำการเกษตรเป็นจำนวนมากครับตอนนี้นะครับกลับมาสู่เที่ยวไชยมนตรีมีดีบอกต่อนะครับ มาเริ่มกันที่มีดีแรกเลยครับ มีดีวิถีพุทธครับ
ค่ะมีดีวิถีพุทธนะคะ ซึ่งตำบลไชยมนตรีของเราเนี่ยเป็นตำบลพุทธศาสนานะคะ ซึ่งชาวบ้านในตำบลเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ วัดพระเขียนเนี่ยตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งในวัดเนี่ยมีพระปรางนะคะ เป็นพระสุนีค่ะ สวมรองเท้านะคะ เป็นพระผู้หญิงค่ะ ประเพณีนะคะที่โดดเด่นของวัดนะคะ คือประเพณีชักพระค่ะ ซึ่งมีความโดดเด่นตรงที่พระลากนะคะ จะเป็นพระพุทธรูป เป็นพระภิกษุณีนะคะ สวมรองเท้าเป็นพระผู้หญิงค่ะ วัดน้ำรอบเนี่ยตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งนะคะ ถ้าจะมาเที่ยววัดน้ำรอบเนี่ยจะต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ภายในวัดค่ะ จะเป็นรูปเหมือนพ่อท่านวงนะคะ ดังรูปเลยนะคะ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำรอบค่ะ ซึ่งประเพณีของวัดนี้นะคะ ที่มีความโดดเด่นเลยนะคะ ประเพณีสงกรานต์ค่ะ ซึ่งเราจะมีการก่อเจดีย์ทรายค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวัดหนองบัวค่ะ วัดหนองบัวเนี่ยตั้งอยู่หมู่ที่สามนะคะ ซึ่งในวัดเนี่ยจะมีพ่อท่านสมภารเพ็งจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นตำนานกล่าวขานกันมาว่าท่านเนี่ยสามารถเดินข้ามใต้น้ำนะคะ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่เปียกเลยค่ะ ส่วนประเพณีนะคะของทางวัดเนี่ยที่มีความโดดเด่นนะคะ ก็คือการส่งน้ำพระค่ะ แล้วก็มีการบวงสรวงเทวดาด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับมีดีท่าดีอ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าท่าดีคืออะไร ท่าดีนะครับคือคลองสายหลักของตำบลไชยมนตรีนะครับซึ่งไหลผ่านตอนกลางของตำบลไชยมนตรีนะครับทั้ง ห้า หมู่บ้านหล่อเลี้ยงชาวตำบลไชยมนตรีมากว่า หนึ่งร้อย ปีครับวันนี้นะครับมาท่าดีมาดูอะไร มาดูที่แรกนะครับคือสะพานหนองบัวนะครับซึ่งมีรูปด้านหลังเลยนะครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่สามและหมู่สี่มาดูการทำประมงพื้นบ้านนะครับ มาดูพันธุ์ปลาพื้นเมือง ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาสร้อยนกเขานะครับ และปลาแก้มช้ำนะครับ ซึ่งปลาสองชนิดนี้ครับเป็นปลาที่สามารถหาดูได้ในคลองท่าดีนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว นักจัดการทางสังคมนะครับ เลยได้ไปอนุรักษ์สายพันธุ์และก็เพาะเลี้ยงปล่อยลงสู่ธรรมชาติ เพื่อไว้คู่กับคลองท่าดีสืบต่อไปครับ มาดูต่อไปนะครับ มาดูวิวคลองท่าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานหนองบัวเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ แล้วก็การทำการเกษตร และเหมือนในรูปเนี่ยครับจะมีการล่องเรือของคลองท่าดีครับ มาดูต่อไปนะครับ มาดูหาดใหญ่ไชยมนตรีอ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหาดใหญ่ใช่หาดใหญ่ที่สงขลาไหมอ่าไม่ใช่นะครับ หาดใหญ่ไชยมนตรีคือหาดทรายที่มีขนาดใหญ่และสีขาวนวลนะครับเหมาะกับการถ่ายรูปเช็คอินแคมปิ้งครับ มีดีวิถีพุทธ มีดีท่าดี ต่อไปนะครับคือมีดีพาชม คราวนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะพาชมอะไรในตำบลไชยมนตรีของเราครับ
ค่ะ มีดีพาชมนะคะ เราจะพาชมแปลงนาสาธิตนะคะ เป็นแปลงนาพันธุ์ข้าวพื้นเมืองนะคะ ประจำตำบลไชยมนตรีค่ะ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่สองนะคะ มองไปแล้วนะคะ จะเป็นความเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการเรียนรู้วิถีการทำเกษตรค่ะ จะเป็นการวิธีการปลูกข้าวนะคะ การทำโรงเรือนปลอดสารพิษค่ะ การทำปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ
ต่อไปนะครับที่ไชยมนตรียังมีอีกหนึ่งมีดีนะครับ คือมีดีให้เรียนรู้ครับ
ค่ะ มีดีให้เรียนรู้นะคะ เป็นการเรียนรู้การทำเกษตรผสมผสานนะคะ ภูมิปัญญาแล้วก็ทรัพยากรประมงพื้นบ้านค่ะ เป็นพันธุ์ปลาหายากนะคะ และมีการเรียนรู้เพื่อปฏิบัติจริงนะคะ คือนวัตกรรมธนาคารหอยขมค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ เพาะเลี้ยงหอยขมค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะเลี้ยงหอยขมในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับไชยมนตรีมีดีบอกต่อยังมีส่วนของมีดีชวนชิมอีกด้วยครับ ชวนชิมแรกนะครับจะเป็นชวนชิมขนมครกจากข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับครกที่ได้นะครับจะมีกลิ่นที่หอมเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ ชวนชิมที่สองนะครับคือชวนชิมเครื่องแกงโอท็อปตำบลไชยมนตรีนะครับเป็นเครื่องแกงที่หอมสมุนไพรนะครับซึ่ง ชวนชิมที่สามนะครับชวนชิมผลิตภัณฑ์แกงคั่วหอยขมพร้อมทาน แกงคั่วหอยขมพร้อมทานนะครับเกิดจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับหอยขมจากความหอยขมในตำบลนะครับและเครื่องแกงโอท็อปของตำบลนะครับสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับและก็มีความสะดวกในการกินเหมาะกับการนำไปเป็นของฝากครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวตำบลไชยมนตรีของเราแล้วยังไม่อยากกลับนะครับตำบลไชยมนตรีของเรายังมีในส่วนของมีดีที่พักนะครับสามารถให้นักท่องเที่ยวพักต่ออยู่ชมวิวธรรมชาติของตำบลไชยมนตรีได้อีก วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้บอกต่อสิ่งดีๆของตำบลของพวกเรา และอย่าลืมมาเที่ยวตำบลไชยมนตรีของเรานะครับ เพราะว่าเที่ยวไชยมนตรีมีดีบอกต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มีดีบอกต่อ สวัสดีค่ะ